คนเป็นหนี้ต้องใช้ใช่ไหมครับใช่ครับ เป็นหนี้แล้วทำไมต้องให้เจ้าหนี้ไปกราบตีนครับกรณีลูกหมีนะครับ เมื่อเช้าก็คุยกับลูกหมีเขาพร้อมกราบตีนไหมเขาบอกเขาไม่พร้อมกราบตีนครับเขาจะไม่ยอมกราบตีนใครก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ดูแล้วก็จะฟ้องลูกหนี้เป็นคดีแพ่ง อาทิตย์หน้าจะฟ้องลูกหนี้เป็นคดีแพ่งแล้วก็จะฟ้องเป็นคดีฉ้อโกง อาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็เตรียมร่างฟ้องพอดีงานผมเยอะ คดีความเยอะวันอังคารก็จะไปขึ้นศาลคดีของนักร้องซุปเปอร์สตาร์เสียงนุ่ม นะคดีเยอะของผมงานเยอะนะ นะครับนะนะครับมันนะก็ยุ่งอยู่นะครับ นี่สงสารลูกหมีนะไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกหมีก็ดูว่าจะฟ้องฉ้อโกงได้ไหม แต่ว่ามีอีกรายคุณอ้อมจะฟ้องฉ้อโกง นะเขาไปแจ้งความไปแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีการฟ้องแพ่ง ไม่จ่ายก็ยึดทรัพย์ถ้าไม่มีก็อ่าก็ฟ้องล้มละลายไป นะฟ้องล้มละลายนะครับเพราะดูแล้วไม่น่ามีทรัพย์สินก็อาจจะฟ้องล้มละลายไป จบจบไปให้กำลังใจอาจารย์ครับ นะครับ เอกอาอาทิตย์จันทร์ครับรองผู้กำกับ อะไรอ่ะ เช็คประกันหรือเช็คจ่ายหนี้ครับเช็คประกันก็ฟ้องไม่ได้นะเช็คจ่ายหนี้เช็คชำระหนี้ นะนะนะเช็คประกันก็คือค้ำประกันหนี้อันนี้ไม่ใช่เช็คจ่ายหนี้ครับ อย่าไปฟังเยอะ นะเออเรามีสัญญากู้มีเช็คมันชัดเจนอยู่แล้ว นะครับนะ อืม นะครับ ไม่รู้คิดอย่างไรให้เจ้าหนี้กราบตีนลูกหนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆ คนที่มีความคิดอย่างนี้ต้องเป็นคนสุดยอดจริงๆ ใช่ไหมครับ เราไปยืมเงินเขาเสร็จแล้วเราไม่มีเงินใช้หนี้ เราถ้าเราบอกกับเจ้าหนี้ว่าถ้าอยากได้หนี้คืนต้องก้มกราบตีนกูคนแบบนี้เป็นคนสุดยอดไหมครับ เป็นคนแบบไหนครับ นะ เอาเงินเข้าไป แล้วก็บอกให้เจ้าหนี้มากราบตีน ภูสนิสาแซ่ตั้งสวัสดีเพื่อน นะครับสวัสดีเพื่อนนะครับติดตามอยู่นะอืมนะ เป็นคนประเภทไหนครับเอ่อคนประเภทไหน เอาเงินเข้าไป เวลาเจ้าหนี้จะขอเงินคืนบอกก้มกราบตีนกูก่อน คนดีมากๆเลยนะเออนะคนดีไหม คนประเภทนี้ เป็นไงน่าคบค้าสมาคมหรือไม่ครับช่วยการแสดงความคิดเห็นครับ เอ่อ ไม่น่าเชื่อถังแตก แต่แหล่งข่าวที่ทราบมาเขาบอกว่าไม่มีเงินลูกหนี้รายนี้ไม่มีเงินมีแต่หนี้ ก็เดี๋ยวเราก็จะฟ้องแพ่งแล้วก็ฟ้องล้มละลายไปนะครับ นะก็ว่ากันไปฮะจริงๆเป็นหนี้เขาเนี่ยก็ใช้หนี้เขาก็จบแล้ว จบไม่มีก็บอกเขาเลยเราไม่มีถังแตก ไม่ใช่ไปโม้บอกเรามี ลานจอดรถร้อยแปดสิบล้านอะไรยิ่งไปใหญ่คนก็จะมองว่าเราเนี่ยไม่สำนึก นะครับไม่สลดไม่สำนึก ยังทำตัวเป็นร่ำรวยฟ้องกลับจบเมื่อชีวิต นะคนเราทำผิดเราก็สำนึกขอโทษจบไม่มีตังก็บอกไม่มีตังก็ยกหนี้ให้เดี๋ยวบอกให้นะ คนรวยอีโก้สูง นะครับนะ นะครับ นะ เป็นหนี้ก็ต้องใช้นะนะพี่น้องนะ นะครับสบายๆนะครับอาจารย์เดชาเจอทนายหัวหมอหรือเปล่าครับ ก็ไม่รู้แล้วกันก็ให้พี่น้องประชาชนตัดสินกันนะ เอ่อผมก็ไม่อยากไปตัดสินใครละ เอ่อ คนเป็นหนี้ต้องใช้ใช่ไหมครับใช่ครับ เป็นหนี้แล้วทำไมต้องให้เจ้าหนี้ไปกราบตีนครับกรณีลูกหมีนะครับ เมื่อเช้าก็คุยกับลูกหมีเขาพร้อมกราบตีนไหมเขาบอกเขาไม่พร้อมกราบตีนครับเขาจะไม่ยอมกราบตีนใครก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ดูแล้วก็จะฟ้องลูกหนี้เป็นคดีแพ่ง อาทิตย์หน้าจะฟ้องลูกหนี้เป็นคดีแพ่งแล้วก็จะฟ้องเป็นคดีฉ้อโกง อาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็เตรียมร่างฟ้องพอดีงานผมเยอะ คดีความเยอะวันอังคารก็จะไปขึ้นศาลคดีของนักร้องซุปเปอร์สตาร์เสียงนุ่ม นะคดีเยอะของผมงานเยอะนะ นะครับนะนะครับมันนะก็ยุ่งอยู่นะครับ ทนายเชื่อมจิตเป็นอย่างไรบ้างอนันตชัยผมคุยกับอนันตชัยวันอังคารสิบโมงเช้าไปแจ้งความ นะน่าจะเป็นปอทหรือไงหรือกองปราบเลยเนี่ยนะ อนันตชัยจะไปแจ้งความไปกับ ต้นอ้อ นะทีมอเวนเจอร์ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับทนายเชื่อมจิตในข้อหาหมิ่นสถาบันมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับแล้วก็พรบคอมแล้วก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเบื้องต้นเห็นจะดำเนินคดีประมาณ สาม สามข้อหานะ จริงๆผมจะเดินทางไปไปเป็นเพื่อนอนันตชัยแต่ปรากฏว่า ผมติดว่าความที่ศาลแขวงสมุทรปราการ นะครับก็อาจจะไปไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนนะ นะเอาทนาย ไอ้ทนายเชื่อมจิตเนี่ยเอาติดคุกให้ได้นะเป็นกำลังใจเอาให้หนัก พวกทนายเด็กๆทะลึ่งพวกนี้จะเอาให้หนัก ชอบทะเลาะคนแก่เนี่ย นะเออคิดว่าทนายแก่ๆอย่างพี่เดกับพี่อนันตชัยเนี่ย นะมันคิดว่าคนแก่นี่หมูมั้งไอ้อาแก่แล้วไอ้แก่สองคนเนี่ยไม่มีอะไรหรอก พูดจาเหยียดหยามแซะแม่งเลยเดี๋ยวมึงเคยดูฤทธิ์คนแก่ เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าคนแก่สองคนเนี่ยคนแก่ที่ชื่ออ่าชื่อเปียกกับชื่อเดเนี่ย เมื่อเปียกกับเดมารวมกันเนี่ยเดี๋ยวมึงจะยับ นะมึงประเมินคนแก่ต่ำไอ้พวกเนี่ยพวกเนี่ยทนายรุ่นลูกเลยนะอย่างไอ้ไอ้ทนายเชื่อมจิตเนี่ยอายุก็พอๆกับลูกชายผม พอๆกับลูกของอ่าเปียกหรืออนันตชัย เดี๋ยวเปียกกับเดรวมกันเนี่ยเดี๋ยวมึงจะยับ นะมึงทะลึ่งกับคนแก่สังคมไทยก็ต้องเคารพผู้หลักผู้ใหญ่มึงโอ้โหตีรุ่นเท่าผมละชอบในพวกอย่างเงี้ย เออคนแก่พละกำลังสู้ไม่ได้แต่คนแก่ถนัดเรื่องเครื่องทุ่นแรง และก็ความเขี้ยวความเก๋า พลาดเมื่อไหร่มึงก็โดนเลย นะครับเนี่ยนะถามมาก็ตอบไป หนุ่มกะลาเป็นยังไงบ้างครับเมื่อวานนี้หนุ่มกะลาก็มาหาผมที่สำนักงานนะ ครับเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ถ่ายรูปด้วยกันมีอะไรต่างๆนะก็สบายดีหนุ่มกะลา นะครับไม่มีอะไรครับเขาสบายดีครับเขาก็กลับมาร้องเพลงน่าจะเริ่มยี่สิบหกเป็นต้นไปก็เริ่มออกคอนเสิร์ตแล้ว นะครับสบายดีครับ มีศิลปินที่จะมาหาผมอีกหลายคนนะ นะน้องแพทน้องอะไรอีกหลายคนนะครับที่กำลังจะมานะครับ นะอืม นะ อืม อืม <coughs> วิบากกรรม แม่เอกสายเต๊าะถูกมิจฉาชีพหลอกเงินหลักหมื่นเพื่อประกันตัวลูกชายที่ถูกควบคุมตัวอยู่สน.ดอนเมือง อ้าวทิพหายแล้วไงเอกสายเต๊าะมึงรับกรรมนะแม่โดนหลอกโดนมิจฉาชีพหลอกเงินหลักหมื่นเพื่อประกันตัวลูกชายเวรกรรมนะคนเรานะ เนี่ยคนเราเนี่ยเวลาตกต่ำเนี่ยกรรมเวรแม่งก็มาแล้ว ดวงไม่ดีเนี่ยมันเป็นนี้นะครับ นะก็เสียใจด้วยนะ ถ้าใครโดนมิจฉาชีพหลอกนะฮะ นะครับพวกเนี่ยโดนพวก มิจฉาชีพ หลอกแล้วก็ดูดเงินจากบัญชีเนี่ยฟ้องแบงค์ได้เลย ผมฟ้องแบงค์มาแล้วชนะ นะ นะครับที่เป็นข่าวใหญ่รายการคุณสรยุทธ์ออกเห็นไหม ผมฟ้องธนาคารฟ้องบริษัทบัตรเครดิต เงินหายออกจากบัญชีเพราะ มันมีลิงก์มิจฉาชีพพอกดเข้าไปเงินหายหมดเลยสี่แสนกว่าศาลพิพากษาให้ใช้ครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครโดนมิจฉาชีพดูดปุ๊บโทรศัพท์มาหาพี่เดให้คำแนะนำด้านกฎหมายฟ้องร้องครับ ให้ธนาคารรับผิดชอบกึ่งหนึ่ง โดนดูดไปล้านหนึ่งก็ได้คืนครึ่งหนึ่ง เข้าใจนะอันนี้ก็เป็นคดีที่ผมฟ้องร้องมาแล้วก็เรียนให้ทราบ นะครับอืม นะ อืม บิ๊กโจ๊กจะรอดไหมบิ๊กโจ๊กอ่ะ บิ๊กโจ๊กก็ ไม่มีอะไรนะครับบิ๊กโจ๊กก็ยังโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่ ให้ออกจากราชการก็ต้องสู้คดีกันไปธรรมดา คนเรามันเอ่อขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตแบบขึ้นลิฟต์ ปื๊ด ข้ามหัวชาวบ้านเข้ามาเป็นใหญ่เป็นโตบิ๊กโจ๊กอายุราชการเหลือตั้งเจ็ดปี นะครับดังนั้นตอนนี้ยังไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไรก็ใจเย็นไม่ต้องใจร้อนครับ นะครับใจเย็นๆเดี๋ยวก็ยังมีโอกาสนะครับ นะเอ่อชาตินี้ยังมีโอกาสนะแต่ไม่รู้ว่าชาติหน้าจะมีหรือเปล่าอะไรก็ว่ากันไป นะนะครับสบายๆนะครับ เออนะครับอืม อืม นะครับ วิกฤตเศรษฐกิจธุรกิจล้มหกเดือนแรกปีนี้ยอดปิดกิจการทะลุ หกพัน แห่ง สูญเงินกว่า เจ็ดหมื่น ล้าน เปิดสามธุรกิจใหญ่ดาวรุ่งสู้พิษเศรษฐกิจไม่ไหว นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจหนักครับพี่น้องครับ เป็นยังไงกันบ้างพิมพ์พิมพ์แสดงความคิดเห็นกันมาว่าคือตอนนี้นายจ้างเจ๊งหมดกิจการเจ๊งเงินทองหายากครับ นะครับเงินทองหายากแต่ของผมไม่เงินทองไม่ได้หายากอะไรของผมไม่ได้มีหนี้มีสินก็ไม่ได้เป็นไร ใช้ชีวิตธรรมดาตกเย็นก็นั่งกินไวน์ นะนั่งกินไวน์แล้วก็ นั่งคุยกับไอ้เฮงไอ้ไลท์ นะลูกชายกับลูกสาวผมชุกรู ชีวิตแม่งก็ไม่ค่อยมีอะไรละผมนะชีวิต คนแก่ ก็ใช้ชีวิตก่อนตายไป นะรักษาสุขภาพ ไปโรงพยาบาลหาหมอแล้วก็รอดูว่าจะเผาวัดไหนแค่นั้นน่ะ แต่ตอนนี้มันแย่หมดนะครับเศรษฐกิจแย่ใช้เงินประหยัดหน่อยนะครับพี่น้องครับ ประหยัด หารายได้เสริมประหยัดมัธยัสถ์ นะเราจะไปหวังรัฐบาลมาช่วยอะไรรัฐบาลแม่งยังช่วยตัวเองไม่ได้นะ